ก็ตามด้วยผัก แมงลักเลยครับ หรือว่า ใบแมงอีตู่ครับใส่ลงไปเลย ใส่เยอะมันจะหอม สวัสดีครับครัวบ้านๆกับลุงบอยพากินพาเที่ยว เย็นนี้ครับลุงบอยจะมาแกงปลากดครับผม นี่ครับ ปลากดขยง เนี่ยได้มาจาก อา พอดีพี่เขาเอามาขายให้เนาะเขาไปหามาครับแล้วก็
อืม
ก็เลยซื้อต่อเขา
อ๋อ
อืมอันเนี้ยประมาณร้อยร้อยยี่สิบบาท อืมเขาขายร้อย
โลละ
โลละร้อยห้าสิบมั้งแต่เขาเอาแต่สี่ตัวเนี่ยเขาเอาร้อยยี่สิบ
อืม โอเค
อืมก็เลยมาแกงใส่หน่อไม้ดองครับนี่ครับหน่อไม้ดองก็ได้มาไปซื้อมาที่ตลาดครับนี่ครับ
เท่าไหร่
ยี่สิบบาทได้เยอะนะเนี่ย
อืม
อืม ก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดครับก็จะใช้เป็นพริก อันนี้เป็นพริกอ่ากะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงสดครับนี่ครับ ก็เลยจะตำแบบ ใส่ปลาร้าเอา
อ๋อ
ใส่ปลาร้าบางคนก็ใส่กะปิบางคนก็ตำแค่ พริกสดหอมแดงกระเทียม แล้วก็ใส่ในหม้อเลยแล้วเราก็จะตั้งหม้อแล้วก็ เอาเครื่องแกงที่เราตำลงไป แล้วก็เราก็จะใส่ผัก ใบมะระครับนี่ครับผักอีตู่ อืมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว อขอทำปลาก่อนครับแล้วก็ตามเครื่องแกงครับ ครับผมก่อนที่เราจะไป ตำเครื่องแกงนะครับแล้วก็ข้างหม้อต้มน้ำครับ แล้วก็เอา ตะไคร้ลงไปเลยครับตะไคร้มัดอย่างเงี้ยครับทุบแล้วก็มัดอย่างเงี้ยใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เทหน่อลงไปเลยครับ บางคนก็ชอบน้ำมันนะน้ำน้ำไอ้น้ำหน่อไม้ดอง ก็ใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ ต้มไว้สักยี่สิบนาที แล้วเราก็มาตำเครื่องแกง ไอ้ ไอ้เครื่องแกงที่ว่า อันนี้ของเราก่อนครับ เราจะตั้งไว้อย่างนี้ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนยี่สิบนาที เรามาตำเครื่องแกงครับ หนึ่งสอง
ได้
นะครับเราก็ใส่พริกลงไปเลยครับ <coughs> เผ็ดๆหน่อยครับเพราะว่าปลามันอาจจะขาวหน่อยนะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ แล้วก็ตำเลยครับผม วันนี้มาเย็นหน่อยครับเพราะว่า เราเพิ่งทำงานเสร็จกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอตำพริกแป๊บนึงครับ ครับแล้วก็แล้วเราก็ใส่หอมแดงครับ หอมแดงแล้วก็ตำเลยครับ ใครจะใส่กะปิก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ อันนี้ลุงบอยก็จะใส่เป็น กะปินิดนึง แล้วก็ใส่เป็นปลาร้านะครับ มา ใส่กะปินิดนึงครับ แล้วก็จะใส่ปลาร้าลงไป มันก็จะได้เป็น พริกแกงของเราครับ นี่บางคนก็ไม่ใส่นะเพราะว่า เขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าไอ้หน่อไม้ดองอ่ะมันเปรี้ยวแล้ว แต่นี่ลุงบอยก็ไม่ได้ชิมว่า หน่อไม้มันมันเปรี้ยวหรือเปล่านะครับ โอเค เราก็ใส่ปลาร้าครับ เดี๋ยวขอใส่ปลาร้าครับ ใส่ปลาร้าลงไปเลยครับ สักสองช้อน ประมาณเดี๋ยวมันอาจจะเค็มนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เราก็จะได้เป็นพริกแกง พริกแกงหน่อไม้ดองแล้วครับ นี่ โอเคครับมาดูหม้อแล้วครับ โอ้หม้อเราก็เดือดแล้วครับ นี่เราก็ต้มไว้ ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ต้มให้มันสุกเลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับเราก็ เดี๋ยวเอาพริกแกงที่เราตำเมื่อกี้นะครับใส่ลงไปเลย นี่ครับผมใส่ลงไปเลยครับ ก็น้ำมัน ใส่ในโคกครับน้ำล้างโคก มันก็จะได้เป็นแบบแกงบ้านๆครับวันนี้ครับแกงแบบ แกงบ้านๆเลยครับ น้ำล้างโคกใส่ลงไปเลยครับ แล้วเราไปต้มไว้สักพักหนึ่งครับ เราค่อยๆใส่ปลานะครับ ใส่ปลาแล้วก็ใส่ใบแมงลักทีหลังก็ เป็นเสร็จเรียบร้อย นี่เราก็จะ ตั้งไว้อีกแป๊บนึงครับให้น้ำมันเดือดครับ ครับผมหลังจากที่น้ำเราเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ ใบมะกรูดลงมาเลยครับ แล้วก็ตามด้วยปลา นี่ครับเนื้อปลาของเรา ใส่ลงไปเลยครับ ใส่แล้วเราไม่ต้องคนนะครับ วันนี้ได้ปลากดมาครับปลากดขยง เวลาอยู่ในน้ำมันจะร้องแอดแอดแอดนะครับ เต็มหม้อครับ แกงหน่อไม้ดอง ปลากดครับวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะให้น้ำมาเดือดก่อนครับให้น้ำเดือดปุ๊บแล้วเราก็ปรุงรส ปรุงรสแล้วก็ตามด้วย ผักอีตู่ของเรา ตามทีหลังก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราปิดฝาไว้ก่อนครับ โอ้โหมาครับผมนี่ครับ เดือดบดบดเลยครับปลากดเต็มหม้อเลยครับ ก็จะมาปรุงรสเลยครับ ปรุงรสก็ ใส่รสดีลงไปครับอันดับแรก รสดีครับ รสดี ตามด้วยผงนัวครับ ผงนัว แล้วก็ถ้ามันไม่เปรี้ยวนะครับถ้ามันไม่เปรี้ยวเราก็ใส่มะนาวทีหลังก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วเราก็ใส่เกลือนิดนึงครับ เกลือลงไปครับ ถ้ามันไม่เค็มยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยเติม น้ำปลาทีหลัง แต่เมนูปลาส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่น้ำปลานะครับจะเป็นจะเน้นเกลือ แต่เนี้ยแบบแกงแบบบ้านๆอย่างเงี้ยถ้ามีแบบบางคนเขาใส่กุ้งฝอย ใส่ปูปูนาครับใส่ปูนาน้ำมันก็จะออกสีเหลืองๆแต่อันนี้ลุงบอยไม่ได้ใส่ขมิ้นนะครับก็เอาแบบเพียวๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำดูนะครับ น้ำแกงมันว่า รสชาติเป็นไงนะครับ อืม ความเค็มได้แล้ว ก็เดี๋ยวแกงไว้สักพักครับให้เนื้อปลามันสุกครับ แล้วก็จะตามด้วยผักอีตู่ แต่ความเปรี้ยวก็เดี๋ยวบีบมะนาวใส่ทีหลังครับ โอเคครับเดี๋ยวปิดฝาไว้กันครับ ครับผมนี่ครับ เดือดปุดๆนะครับ นี่ครับ ปลากดอันนี้หางมัน หน่อไม้เน้นๆปลาเน้นๆครับ เมื่อกี้ชิมน้ำดูแล้วครับ อร่อยครับได้เลยไม่ต้องไม่ต้องเติมมะนาวแล้วครับได้ครับ ขออนุญาตใส่พริกนะครับ ขออนุญาตใส่พริกลงไปหน่อย เพื่อเพิ่มความเผ็ดครับ แล้วแต่คนชอบนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับผม ก็ตามด้วยผัก แมงลักเลยครับ หรือว่า ใบแมงอีตู่ครับใส่ลงไปเลย ใส่เยอะมันจะหอมดีครับ อืมพอมาคู่กับแกงหน่อยแล้วครับ ใบอีตู่ อืม แกงแบบบ้านๆครับ เดี๋ยวน้ำของผักมันจะออกมาแล้วก็ รวมกัน เป็นน้ำแกงที่โห อร่อยมากครับ ขออนุญาตชิมน้ำหน่อยนะครับ อือหือ พอใส่ใบอีตู่ไปมันหอมหอมมาก อืม โอเคครับผมปลาปลาของเราก็สุกครับหน่อก็สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยครับ มาครับ อืมโอ้โห นี่ครับผม เมื่อกี้ชิมไปหน่อยครับเมื่อกี้ลุงบอยชิมไปหน่อย นี่ครับ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลากดครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับ นี่ ตักใส่ถ้วยเลยครับผม อืม น้ำมันอร่อยมากครับ นี่ เนื้อปลาเนื้อปลาสดๆนะครับ ปลาสดๆเลยจากแม่น้ำลำตะคองนะครับนะครับ ปลาลำตะคองครับผม ปลากดขยง แต่ถ้าเป็นปลากดคังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆครับ นี่ นี่ครับ เอาข้าวน้ำมากินด้วยกันครับผมนี่ครับ แกง หน่อไม้ดองใส่ปลากดครับ แกงบ้านๆครับแกงเมืองๆครับ คลิปนี้ก็ลุงบอยก็ขอขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ